เริ่มแล้ววันนี้จับตาเส้นทางของพายุลูกใหม่ คืนนี้พรุ่งนี้พยากรณ์อากาศตั้งแต่ 15 ถึง 23 กันยายนนี้ท่านผู้ชมครับก่อนอื่นเลยแอดมินขออนุญาตอธิบายถึงหน้าปกคลิปวิดีโอก่อนนะครับบางท่านนะครับเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าแอดมินทำการเลื่อนวันและก็เวลาไปเรื่อยๆเลยนะครับซึ่งตัวเลขหรือว่าวันที่ที่แอดมินได้ลงตรงหน้าปกคลิปนี้นะครับคือวันที่ของการพยากรณ์ตั้งแต่วันไหนจนถึงวันไหนนะครับส่วนคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณของฝนตกในประเทศไทยและเส้นทางของพายุนะครับซึ่งรายละเอียดตรงจุดนี้แอดมินจะแจ้งเตือนไว้ในคลิปวิดีโอนะครับไม่ใช่หน้าปกคลิปนะครับฉะนั้นท่านผู้ชมบางท่านที่อาศัยแต่การอ่านหน้าปกคลิปอย่างเดียวอาจจะทำให้เข้าใจผิดได้นะครับต้องฟังรายละเอียดในคลิปวิดีโอด้วยนะครับว่าแอดมินแจ้งเตือนว่าอย่างไรหลังจากที่แอดมินได้ลงคลิปไปเมื่อช่วงเมื่อวานนะครับเมื่อคืนวานนี้เป็นเช่นไรกันบ้างจนถึงช่วงเช้ามืดนะครับโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับตอนกลางถึงตอนล่างนะครับมีฝนตกกันหลายพื้นที่แล้ววันนี้นะครับใครที่ตกแล้วก็ช่วยเข้ามาคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีแต่คอมเมนต์ที่บอกว่าฝนไม่ตกฝนไม่ตกซึ่งแอดมินก็ได้แจ้งเตือนไปแล้วว่าฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นตั้งแต่เย็นถึงค่ำวันนี้เป็นวันแรกใช่ครับ14 กันยายนจนถึงช่วงคาดการณ์22 กันยายนก็เตรียมตัวเฮกันได้เลยถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรท่านไหนที่ฟังแอดมินรุตสิทธิคนจนมาอย่างต่อเนื่องนะครับจะสามารถดูแล้วก็วางแผนได้เพื่อเป็นแนวทางในการทำการเกษตรต่อไปไม่มากก็น้อยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนที่เราจะไปอัปเดตพื้นที่เสี่ยงว่าตั้งแต่ช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้นะครับพื้นที่ใดจะเป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสุดๆกันบ้างก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมาทำความเข้าใจกับสภาพอากาศณปัจจุบันกันก่อนนะครับตั้งแต่ช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้เป็นต้นไปนะครับใช่ครับวันที่14กันยายนนะครับแนวของร่องมรสุมจะขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวลงมาปกคลุมบริเวณทางภาคเหนือตอนล่างบริเวณทางภาคกลางด้านตอนบนบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและเข้าสู่ความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมแถวบริเวณตามแนวชายฝั่งของทางประเทศเวียดนามตอนกลางและรวมถึงบริเวณทางทะเลจีนใต้ตอนกลางประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางกำลังจะทวีกำลังรุนแรงขึ้นปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทย และเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมนะครับแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับมาเช็คในเรื่องของกระแสลมบนชั้นบรรยากาศระดับฐานเมฆใช่ครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าสเกลสีต่างๆนะครับที่ปกคลุมอยู่บริเวณทางทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทยจะเริ่มมีการเปลี่ยนนะครับจากสเกลที่เป็นสีฟ้าก็จะเริ่มกลายเป็นสีเขียวจากสีเขียวจะเริ่มกลายเป็นสีส้มและจากสีส้มก็จะเริ่มกลายเป็นสีชมพูและบางพื้นที่ค่อนๆไปทางม่วงฉะนั้นหมายถึงว่ากระแสของลมที่ปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยณขณะนี้มีกำลังแรงของลมบนชั้นบรรยากาศระดับฐานเมฆตั้งแต่ 30 กิโลเมตรบางพื้นที่มีกำลังแรงลมถึงระดับ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะครับที่คิดภาพไม่ออกก็ให้คิดภาพขณะที่รถวิ่งประมาณ 30 ถึงประมาณ 60 ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ถือได้ว่าค่อนข้างเร็วกันเลยทีเดียวนะครับจากนั้นแอดมินขออนุญาตทำการขยับเขยื้อนเคลื่อนไปดูในช่วงของวันอาทิตย์ที่ 15 กันยายนนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีความกดอากาศต่ำนะครับปกคลุมด้วยกันอยู่ใกล้ๆไทยประมาณ 3 ลูก ลูกแรกก็อย่างที่ทุกท่านทราบทางด้านซ้ายของประเทศไทยนะครับคือความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมแถวบริเวณทางบังกลาเทศซึ่งลูกนี้ถ้าหากจะให้พูดชัดๆมันก็คือพายุยางิที่อ่อนกำลังลงและกำลังจะสลายตัวนะครับที่ขึ้นฝั่งแล้วก็ไปถล่มบริเวณทางภาคเหนือของประเทศไทยหลังจากที่อ่อนกำลังลงนะครับก็จะเหลือเป็นเพียงความกดอากาศต่ำกำลังอ่อนนะครับจากนั้นเจ้าความกดอากาศต่ำลูกนี้นะครับก็พัดผ่านแถวบริเวณทางประเทศพม่าตอนบนนะครับแล้วก็ไป เลาะตามแนวชายฝั่งนะครับไปปกคลุมบริเวณทางบังกลาเทศแล้วก็มีแนวโน้มที่จะไปเข้าอินเดียต่อนะครับใช่ครับมันก็คือพายุไต้ฝุ่นยางิที่อ่อนกำลังลงเหลือเพียงแค่ความกดอากาศต่ำนั่นเองครับส่วนอีกจำนวน2ลูกนะครับคือว่าที่ของพายุ1ลูกนะครับที่จะเคลื่อนตัวและพร้อมกับจะทวีกำลังแรงขึ้นนะครับเป็นความกดอากาศต่ำกำลังแรงและเป็นน้องของพายุจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้จากการอัปเดตล่าสุดตามแบบจำลองนะครับส่วนอีกหนึ่งลูกก็คือพายุณปัจจุบันนะครับเบบินคานะครับซึ่งพายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวมีแนวโน้มนะครับที่จะไปขึ้นฝั่งแถวบริเวณทางจีนตอนกลางนะครับซึ่งพายุลูกนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในประเทศไทยจากนั้นแอดมินจะทำการเคลื่อนไปดูต่อนะครับระหว่างช่วงตั้งแต่วันอังคารที่ 17 กันยายนถึงช่วงวันที่ 22 กันยายนท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าความกดอากาศต่ำลูกใหม่ที่เป็นว่าที่ของพายุนะครับมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวพาดผ่านทางบริเวณประเทศฟิลิปปินส์จากนั้นจะลงสู่ทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้ กระแสของลมระดับบนจะค่อนข้างแปรปรวนจะทำให้ในประเทศไทยในช่วงแรกๆจะมีลมกรรโชกเกิดขึ้นในช่วงประมาณวันที่ 16 ถึง 17 หลังจากนั้นประมาณช่วงวันที่ 17 ถึงช่วงวันที่ 22 กันยายนในประเทศไทยจะมีปริมาณของฝนเพิ่มมากกว่าเดิมและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากโดยเฉพาะบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและบริเวณทางภาคกลางนะครับเสี่ยงฝนถล่มหลายพื้นที่จากนั้นพอเราเคลื่อนไปดูต่อตั้งแต่ช่วงวันศุกร์ที่ 20 จนถึงช่วงวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายนนะครับในประเทศไทยจะมีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอีกนะครับจากเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงเย็นถึงค่ำของวันที่ 14 จนถึงช่วงวันที่ 19 บริเวณทางภาคอีสานบริเวณทางภาคตะวันออกมีปริมาณของฝนตกสะสมตั้งแต่ช่วงวันที่ 20 ถึงช่วงวันที่ 22 กันยายนจะมีฝนตกหนักมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าท่านผู้ชมมาสังเกตแถวบริเวณทางภาคตะวันออกแถวทางเขมรหรือว่ากัมพูชานะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางถึงตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและประเทศกัมพูชานะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่ากระแสของลมจะมีการหมุนลักษณะทวนเข็มนาฬิกาใช่ครับมันก็คือน้องของพายุนะครับส่งผลทำให้ปริมาณความชื้นจะระเหยได้ค่อนข้างดีฉะนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่ากลุ่มฝนจะปกคลุมและตกชุกตกแช่ตกหนักตกนานอยู่ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนั่นเองครับแล้วก็ล่าสุดนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีประกาศแจ้งเตือนฉบับล่าสุดออกมานะครับแจ้งเตือนว่าในประเทศไทยเสี่ยงจะเจอฝนตกหนักตั้งแต่วันนี้นะครับ14 ถึงช่วงวันที่ 17 กันยายนต่อไปก็คงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับคลื่นลมทะเลในช่วงนี้นะครับคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันแล้วก็ทางอ่าวไทยตอนบนก็มีกำลังค่อนข้างแรงนะครับโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนทางอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือในพื้นที่บริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณทางทะเลอันดามันและทางอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งในช่วงระยะนี้เมื่อเราทำความเข้าใจกับสภาพอากาศโดยรวมๆกันแล้วนะครับจากปัจจัยควบคุมสภาพอากาศต่างๆก็จะส่งอิทธิพลทำให้ลักษณะสภาพอากาศหลายภาคในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยามีดังต่อไปนี้บริเวณทางภาคเหนือท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่และเสี่ยงฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นบางแห่งบริเวณทางจังหวัดเชียงใหม่พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก และทางจังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และเสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม จังหวัดขอนแก่น จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดยโสธร จังหวัดอำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานี จากนั้นมาดูบริเวณทางภาคกลาง มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี ทางสระบุรี และพระนครศรีอยุธยา บริเวณทางภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ 70 ของพื้นที่ ใช่ครับพ่อแม่พี่น้องทางภาคตะวันออกฟังกันไม่ผิดร้อยละ 70 ของพื้นที่ และเสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี และบริเวณจังหวัดตราดนะครับ จากนั้นมาดูทางภาคใต้กันบ้างนะครับ บริเวณทางภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และจังหวัดสงขลา บริเวณทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ครับ และเสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ จังหวัดตรัง และสตูล มาดูทางกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลนะครับ ตั้งแต่ช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้ มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และเสี่ยงฝนตกหนักได้ในบางแห่ง จากนั้นแอดมินขออนุญาตทำการเคลื่อนไปดูต่อนะครับ ในช่วงเวลาตั้งแต่ 18 นาฬิกาจนถึงช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันนี้นะครับ เสาร์ที่ 14 กันยายน ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าจะมีการก่อตัวของกลุ่มฝนนะครับ ปกคลุมบริเวณทางภาคเหนือเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อย กระจายตัว ปริมาณของฝนตกหนักนะครับ จะเน้นด้วยกันทั้ง 3 ภาค ก็คือบริเวณทางภาคกลางด้านตะวันออกนะครับ มีจังหวัดอะไรกันบ้างที่เสี่ยง ก็คือทางจังหวัดนครสวรรค์ด้านตะวันออกของจังหวัดนะครับ แถวบริเวณทางสิงห์บุรีอ่างทอง พระนครศรีอยุธยานะครับ ทางลพบุรีแล้วก็ทางสระบุรีนะครับ แล้วก็บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จะเป็นฝนตกหนักลักษณะกระจายตัวนะครับ ปัจจัยต่างๆ เริ่มชี้เป้ามาทางบริเวณภาคอีสานแล้วนะครับ ว่าจะมีฝนตกหนักแล้วก็ฝนตกชุกตกแช่นะครับ บริเวณทางภาคตะวันออกนะครับ ก็จะมีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักปานกลางเกิดขึ้นหลายพื้นที่มากๆนะครับ เช่น นครนายก ปราจีนบุรี หรือบริเวณทางฉะเชิงเทราจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดปริมาณของฝนตกเล็กน้อยกระจายตัวบริเวณทางภาคใต้ตั้งแต่ช่วงเย็นถึงค่ำนะครับก็ส่วนใหญ่จะเน้นปริมาณของฝนตกเล็กน้อยตกพรำๆตกชากๆนะครับโดยเฉพาะทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับก็คือตั้งแต่แถวทางระนองพังงาภูเก็ตโดยเฉพาะทางช่วงพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูลนะครับจะมีโอกาสเจอปริมาณของฝนตกพรำแล้วก็นานกว่าเพื่อนนะครับแล้วก็รวมถึงทางด้านตะวันออกของทางภาคใต้ด้วยเช่นบริเวณทางจังหวัดชุมพรทางสุราษฎร์นครศรีธรรมราช ทางพัทลุงหรือทางสงขลาจากนั้นประมาณช่วงดึกๆนะครับเอาเป็นสักช่วงเวลา 23 นาฬิกาหรือก็คือประมาณช่วง 5 ทุ่มของคืนนี้นะครับเสาร์ที่ 14 กันยายนท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าจะมีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักปานกลางถึงฝนตกหนักถึงหนักมากก็คือพื้นที่ที่ถูกสเกลที่เป็นสีเหลืองและสีส้มปกคลุมนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับทางบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนด้านตะวันออกนะครับเริ่มตั้งแต่แถวบริเวณทางนาโซ่นะครับของจังหวัดบึงกาฬนะครับก็เสี่ยงเจอฝนตกหนักถึงหนักมากแถวบริเวณทางนครพนมนะครับทางบริเวณสกลนครนาว่าแถวบริเวณทางกุชินารายจังหวัดมุกดาหารบริเวณทางอำนาจเจริญนะครับแล้วก็บริเวณทางจังหวัดยโสธรทางบริเวณร้อยเอ็ดนะครับทางฝั่งตะวันออกของจังหวัดก็เสี่ยงนะครับแล้วก็บริเวณทางจังหวัดอุบลราชธานีทางตอนบนก็เสี่ยงเจอฝนตกหนักปานกลางนะครับส่วนพื้นที่ที่เหลือคือตั้งแต่จังหวัดเลยหนองคายอุดรหนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมิกาฬสินธุ์มหาสารคามแถวบริเวณทางโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์และศรีสะเกษเสี่ยงเจอปริมาณของฝนตกชากๆและเป็นปริมาณของฝนตกพรำๆกระจายตัวสำหรับบริเวณทางภาคเหนือนะครับแล้วก็บริเวณทางภาคกลางด้านตะวันตกนะครับบริเวณทางภาคใต้ก็ยังคงเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยนะครับพื้นที่เสี่ยงบริเวณทางภาคตะวันออกนะครับเรามาเริ่มดูกันทางตอนบนนะครับก็ตั้งแต่แถวทางปราจีนทางหนองไห้พนมสารคามแล้วก็ทางจังหวัดสระแก้วนะครับชุมแสงแกลงจันทบุรีขลุงและก็บริเวณจังหวัดตราดนะครับนี่คือพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักปานกลางถึงฝนตกหนักถึงหนักมากและให้ระวังในช่วงของบริเวณอ่าวไทยตอนบนนะครับก็เสี่ยงเจอปริมาณของฝนตกเช่นเดียวกันนะครับเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจากนั้นเราจะเคลื่อนไปดูต่อในช่วงเวลา 5 นาฬิกาหรือก็คือช่วงประมาณตี 5นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าช่วงเช้ามืดของวันอาทิตย์ที่ 15 กันยายนนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางจับตาผู้ที่อาศัยอยู่แถวบริเวณทางภาคเหนือด้านตะวันออกตั้งแต่แถวบริเวณทางจังหวัดเชียงรายพะเยาจังหวัดน่านแพร่อุตรดิตถ์แล้วก็รวมถึงบริเวณทางจังหวัดพิษณุโลกหรือทางเพชรบูรณ์สุโขทัยบริเวณทางจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรนะครับให้ระวังปริมาณของฝนตกแช่นะครับบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกนะครับเสี่ยงตั้งแต่แถวบริเวณทางจังหวัดเลยนะครับทางหนองบัวลำพูหนองคายจังหวัดอุดรนะครับทางขอนแก่น ทางบึงกาฬสกลนครแถวทางกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรนะครับทางบริเวณอำนาจเจริญทางสุรินทร์ตอนบนศรีสะเกษและทางอุบลราชธานีนะครับพื้นที่ดังกล่าวนี้เสี่ยงปริมาณของฝนตกแช่นะครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางก็เตรียมน้ำกรดกันให้พร้อมด้วยนะครับบริเวณทางภาคตะวันออกนะครับก็ยังคงมีฝนตกอยู่ทางตอนบนได้นะครับเสี่ยงตั้งแต่แถวทางฉะเชิงเทรานะครับทางตอนล่างของจังหวัดปราจีนแถวบริเวณทางสระแก้วทางชลบุรีนะครับแล้วก็จันทบุรีนะครับขลุงบริเวณจังหวัดตราดภาคใต้นะครับส่วนใหญ่ภาคใต้จะเน้นทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับแต่ก็จะเริ่มมีฝนปล่อยๆนะครับตั้งแต่แถวทางเพชรนะครับลงมาทางประจวบทางชุมพรนะครับก็มีโอกาสที่จะเจอนะครับระนองนะครับพังงาภูเก็ตทางสุราษฎร์ธานีกระบี่จังหวัดตรังนะครับสตูลนะครับนครศรีธรรมราชแล้วก็รวมถึงพัทลุงสงขลานะครับก็มีโอกาสเจอได้เล็กน้อยในทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับฝนจะไปเน้นทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันกับทางอ่าวไทยจะมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับเน้นย้ำเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งสำหรับสาเหตุที่คลื่นลมมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับก็อย่างที่แอดมินพาท่านผู้ชมไปดูกระแสของลมบนเมื่อกี้แหละครับกระแสของลมบนก็เริ่มมีกำลังแรงแล้วนะครับถ้าหากว่าเรามาสังเกตแถวบริเวณทางมหาสมุทรแปซิฟิกถึงแม้ว่ามันจะไกลจากประเทศไทยนับพันกิโลนะครับแต่ท่านผู้ชมนะครับสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณทางตะวันออกของทางเฉียงเหนือเล็กน้อยของทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับความกดอากาศต่ำลูกว่าที่ที่จะเป็นพายุเคลื่อนตัวลงบริเวณทางทะเลจีนใต้ในอนาคตนะครับจากการอัปเดตตามแบบจำลองมันได้เกิดขึ้นแล้วนะครับแบบจำลองอนุญาตให้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับช่วงแรกๆจะเป็นความกดอากาศต่ำหรือกระแสของลมที่มีการหมุนลักษณะทวนเข็มนาฬิกาจากปัจจัยที่เป็นตัวควบคุมสภาพอากาศเช่นนี้มันก็จะเป็นตัวบ่งชี้ให้เราทราบว่านะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มเพิ่มกำลังหรือจะเริ่มทวีกำลังรุนแรงแล้วนะปกคลุมบริเวณทางทะเลอันดามันประเทศไทยจะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วนะแล้วก็บริเวณทางอ่าวไทยคลื่นลมจะเริ่มมีกำลังแรงแล้วจากนั้นแอดมินจะทำการเคลื่อนเวลาไปดูต่อในช่วงเวลา 13 นาฬิกาหรือก็คือประมาณช่วงบ่ายโมงของวันพรุ่งนี้อาทิตย์ที่ 15 กันยายนท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าความกดอากาศต่ำนะครับจะพัฒนาตัวอย่างรวดเร็วนะครับจะทวีกำลังค่อนข้างแรงนะครับท่านผู้ชมจะเห็นภาพได้อย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนนะครับในขณะที่ก็จะเริ่มส่งผลกับบริเวณทางประเทศไทยเห็นไหมครับวันนี้ฝนจะมาค่อนข้างเร็วนะครับบริเวณทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณทางภาคตะวันออกและบริเวณทางภาคใต้เป็นส่วนใหญ่ จะถูกกลุ่มฝนเริ่มปกคลุมนะครับส่วนใหญ่จะมีฟ้าครึ้มตั้งแต่ช่วงเช้าที่ตื่นมานะครับแล้วก็จะเริ่มมีฝนตกบางพื้นที่มีฝนตกหนักเกิดขึ้นนะครับแถวบริเวณทางภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนถึงบริเวณทางตอนล่างนะครับถึงช่วงพื้นที่เสี่ยงนะครับก็คือทางจังหวัดเลยทางหนองคายทางจังหวัดหนองบัวลำพูอุดรทางขอนแก่นนะครับทางบึงกาฬสกลนครนครพนมมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมุกดาหารยโสธรทางอำนาจเจริญทางบุรีรัมย์ตอนบนของจังหวัดนะครับทางสุรินทร์ศรีสะเกษและทางอุบลราชธานีหลังจากนั้นสภาพอากาศจะเป็นเช่นไรต่อไปหลังช่วงเวลา 16 นาฬิกาหรือก็คือประมาณช่วง 4 โมงเย็นของวันอาทิตย์เดี๋ยวแอดมินจะกลับมาลงคลิปวิดีโอให้ใหม่ในคลิปถัดไปนะครับหากว่าท่านใดฟังคลิปวิดีโอนี้เห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดนะครับสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ